แต่ตรงใต้ของนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้แม่บวรลักษณ์ทำผ้าไหมมือสองนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปผ้าโยนพิเศษค่ะหยิบยกขึ้นเลยค่ะ เป็นผ้าโยนพิเศษราคาโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ หมายเลขแปดค่ะเป็นโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าไหมโบราณนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะหกร้อยบาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหกร้อยบาทรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าไหมพิเศษผ้าไหมมือสองรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้ามือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่านะคะ ค่ะแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทเท่าทุนค่ะโยนพิเศษนะคะ เป็นราคาโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หกร้อยบาทรอบโยนพิเศษค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะโยนแล้วค่ะโยนพิเศษแล้วค่ะ ราคาโยนแล้วค่ะคุณยายไม่เอาไว้แล้วค่ะราคาโยนออกไปแล้วนะคะ หกร้อยบาทค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาท รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะหมายเลขยี่สิบค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษแล้วค่ะหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทนะคะรอบโยนพิเศษค่ะหกร้อยบาทค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะหกร้อยบาทแปดร้อยไม่ขายขายหกร้อยบาทค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะหกร้อยบาทค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษค่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ค่ะกดติดตามนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะหกร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ โดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขสองค่ะหกร้อยบาทนะคะหมายเลขสองค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบยนต์พิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะหกร้อยบาทค่ะ ราคารอบยนต์พิเศษนะคะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะรอบยนต์พิเศษหกร้อยบาทค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะผ้าไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองรอบโยนพิเศษค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ รอบโยนพิเศษหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหมายเลขเจ็ดค่ะ ห้าร้อยไม่ขายขายสี่ร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าโฮนค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดกางเกงก็สวยนะคะ นี่ก็สี่ร้อยบาทค่ะ ตัดกางเกงยิ่งสวยงามมากค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ รอบโยนพิเศษค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษสี่ร้อยบาทจ้า ค่ะรอบโยนพิเศษสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะไปตัดกระโปรงก็สวยตัดกางเกงก็สวยนะคะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนสี่ร้อยบาทค่ะ อันนี้แหว่งอยู่นิดนึงนะคะชายแหว่งนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะไปตัดกางเกงก็สวยนะคะ
ตู้เย็นนี่มันขายผ่านเลยโอ้ขาย
ค่ะนี่ค่ะ แหว่งนะคะ เอาไปตัดกระโปรงก็สวยนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทค่ะเป็นรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะสี่ร้อยบาทนะคะ คุณยายไปเอา กระโปรงแป๊บหนึ่ง กระโปรงนะคะรอบโยนพิเศษกระโปรงสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นกระโปรงแก็บกีบทวิตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะรอบโยนพิเศษนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ เป็นกระโปรงแก็บกีบทวิตนะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะพลิ้วใส่สบายนะคะห้าร้อยบาทค่ะ เป็นกระโปรงแก็บกีบทวิตสวยงามมากค่ะ พลิ้วเบาสบายนะคะ เอวยืดค่ะขอบเอวยืดใส่ได้ทุกไซส์นะคะความยาวสามสิบสามค่ะ พิเศษนะคะ ค่ะรอบเอว ใส่ได้ทุกไซส์นะคะเอวยืดค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ โยนแล้วนะคะโยนพิเศษแล้วค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะราคาห้าร้อยบาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะรอบโยนพิเศษนะคะกระโปรงเอวจับกีบทวิตนะคะเอวยืดนะคะความยาวสามสิบสามค่ะ ใส่สบายพลิ้วนิ่มสบายสวยนะคะ พลิ้วมากค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทลดพิเศษนะคะโยนพิเศษแล้วค่ะ นะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ สวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ นะคะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ รอบโยนพิเศษนะคะห้าร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ขอบเอวยืดนะคะ จับตีบทวิตนะคะ ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์นะคะ สามเอว สามสี่ สามห้า ใส่ได้นะคะ เพราะว่าขอบเอวยืดใส่สบายพลิ้วใส่สบายค่ะ นิ่มพลิ้วค่ะ สวยทุกผืนนะคะ พลิ้วค่ะ พลิ้วมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ